กองทุนรวมขาดทุนได้ยังไงและเรามีโอกาสหมดตัวไหมกองทุนรวมเนี่ยเหมือนกับว่าเราไปซื้อของเนาะพอเราได้ของมาแล้วอย่างเช่นของเนี้ยราคาสิบบาท และในทุกๆวันนี้ของชิ้นนี้ราคาจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆซึ่งกองทุนรวมเนี่ยเขาก็จะมีการเรียกว่า mark to market เนาะก็คือคำนวณของในราคาปัจจุบันให้สม่ำเสมอถ้าเราซื้อมาในราคาสิบบาทวันรุ่งขึ้นราคาของสิ่งนี้มันเหลือเก้าบาทเนาะในเย็นวันนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ากองทุนเราขาดทุนนั่นเองในขณะเดียวกันถ้าเราไม่ได้ทำอะไรปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นของอันเนี้ยมันราคาขึ้นกลายเป็นสิบเอ็ดบาทณเย็นวันนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ากองทุนของเรามีกำไรนั่นเองเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่ขึ้นขึ้นลงลงในทุกๆวันนั่นเองซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เราจะได้กำไรจริงๆหรือขาดทุนจริงๆเนี่ยก็คือตอนที่เราขายมันออกมาแล้วเท่านั้นนะและโอกาสที่จะขาดทุนจนหมดตัวเลยเนี่ยมีไหมก็ต้องบอกว่ามีเนาะแต่ว่าเป็นไปได้ค่อนข้างยากมากๆเพราะว่ากองทุนรวมในหนึ่งกองเนี่ยเขาจะลงทุนหุ้นซึ่งค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวอย่างเช่นกองทุนรวมเซ็ตห้าสิบอย่างเงี้ยเขาลงทุนหุ้นห้าสิบตัวในตลาดบ้านเราเลยทีเดียวโอกาสที่หุ้นทั้งห้าสิบตัวนี้จะกลายเป็นศูนย์เนี่ยก็มีเหมือนกันเนาะก็คือประเทศเราล่มสลายนั่นเอง แต่ก็บอกว่ามันยากมากๆนั่นเองจริงๆแล้วเนี่ยเราคงไม่รอจนถึงเป็นศูนย์ถูกไหมเราจะต้องวางแผนว่าถ้าเกิดว่าเท่านี้เราโอเคเราจะขายออกมาหรือถ้าเรากำไรเท่านี้เราจะขายออกมาอันนี้ก็ต้องวางแผนกันอีกทีเนาะ